สวัสดีค่ะ มาเที่ยวกับพี่สาวตุ้มนะคะ วันนี้พี่สาวตุ้มจะพาไป adventure วันที่สองของการเดินทางนะคะ วันนี้พี่สาวตุ้มจะพาขึ้นอ่า เขาเรียกว่านะคะ Sky Cliff Walk นะคะเป็น เป็นการ ขึ้นไป ชมวิวบนเขา Grindelwald นะคะ ซึ่งพี่สาวตุ้มเช่ากระเช้าส่วนตัวนะคะ มีผู้โดยสารสองคนคือพี่สาวตุ้มกับ พี่สาวนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไต่ระดับขึ้นไปในระดับ สองพันแปดร้อย เมตร สูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ตามพี่สาวตุ้มมาเลยค่ะ เราพี่สาวตุ้มจะพาขึ้นไปชมนะคะ ข้างบนจะมีวิวสวยๆนะคะ ระหว่างทางนี้พี่สาวตุ้มก็จะให้เพื่อนๆได้ชมวิว ที่กำลังไต่ระดับขึ้นไปนะคะ บ้านเล็กในป่าใหญ่นะคะ มีเสียงนก แทรกเข้ามาในกระเช้าด้วยนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งบนเขานี้ถ้าพี่สาวตุ้มจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังก็คืออาจจะเป็น four season นะคะ ก็คือสี่ฤดูกาลนะคะ ฝั่งซ้ายนี้จะครึ้มๆมีเมฆหมอกหน่อยนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะมีแดดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะครึ้มเหมือนฝนจะตกนะ พี่สาวตุ้มคิดว่าฝนน่าจะเทลงมาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหวังว่าพวกเราจะมีโชค เขาเรียกอะไร คงจะโชคดีในการรับชมคลิปกับพี่สาวตุ้มนะคะ ที่จะพาไปเที่ยวสำหรับวันนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะ โอ้กำลังไต่ระดับนะคะ หูก็เริ่มอื้อนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้แหละค่ะ มีครึ้มฟ้าครึ้มฝนมีเมฆหมอก บางชั้นพี่สาวตุ้มก็มาเหนือเมฆนะคะ ตามพี่สาวตุ้มมาเลยค่ะ วันนี้เอ่อ เอ่อ นักท่องเที่ยวตื่นตาตื่นใจนะคะ เหมือนกับคลิปแรกๆที่พี่สาวตุ้มบอกว่า เหมือนกับภาพป่าจากกรุงเทพมหานครจะมาที่บ้านตำแยเลยค่ะ ตามพี่สาวตุ้มมาเลยนะคะ โอ้โห กระเช้ามันแกว่งนะคะ จะมีความหวาดเสียวเล็กน้อยเมื่อกระเช้าเปลี่ยนเลนส์คือเปลี่ยนช่องทางนะคะ ก็จะแกว่งนิดหน่อยสำหรับผู้ที่เพิ่งจะทานอาหารเช้ามา อาจจะ เขย่ากระเพาะนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมาย เมื่อกี้ที่พี่สาวตุ้มกำลังกำลังซื้อตั๋วอยู่นะคะ เจอคุณนุ่นวรนุชวงศ์สวรรค์นะคะ ตัวเล็กๆ หน้าตาจิ้มลิ้มปากสวยทีเดียวค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ คุณนุ่นวรนุชวงศ์สวรรค์แต่ว่าพี่สาวตุ้มไปเปลี่ยนกางเกง ก็เลยมาไม่ทันเข้าไปแล้วนะคะ น่าจะไปพบกันข้างบนหรือเปล่านะคะ ขอบอกก่อนว่าถ้า กระเป๋าไม่หนักจริงมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์จะลำบากหน่อยนะคะ วิวได้ประมาณนี้นะคะ กำลังไต่ระดับค่ะ ด้านนี้จะเป็นที่กำลังขึ้นนะคะ ก็จะมีโรงนานะคะ โรงนานะที่นี่ก็คือน่าจะเป็นเถียงนาหน่อยเนาะพี่น้อง เถียงนาน้อยคอยรักนะคะ เขาก็น่าอยู่อยู่นะพี่สาวตุ้มชอบนะคะ แถวนี้น่าจะเป็นป่าเห็ดนะ ก้อนเมฆหนานะคะ พี่สาวตุ้มเกรงว่าฝนจะตก เมื่อกี้สวมกางเกงขายาวมา ไปเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นแล้วค่ะ เพราะมันร้อนนะพี่สาวตุ้มร้อน พอเราขึ้นไปข้างบนแล้วเนี่ย ก็จะไปใกล้กับดวงอาทิตย์ นะคะ ความสูงของที่นี่ก็คือระดับ สองพันแปดร้อย เมตร ระดับน้ำทะเลนะคะ ก็จะสูงเอาการอยู่ แต่ว่า ก็จะมีการเดิน trekking อะนะคะ แต่ว่าพี่สาวตุ้มไม่ได้ เอ่อ รอดูซิว่าพี่สาวตุ้มจะมีพลังในการเดิน สักชั่วโมงหรือเปล่า เพราะว่ามันจะสูงพอสมควร เมื่อวานพี่สาวตุ้มหมดแรง ที่ขึ้นไปบนน้ำตกนะคะ เมื่อคืนได้ทำคลิปสั้นๆ คลิปเดียวโดยที่ไม่มีคำอธิบายใดๆ แล้วก็ หลับเป็นตายนะคะ ฝนก็ตก แต่ก็ ตื่นสักตีสามมั้งคะ แล้วก็ไม่หลับอีกเลยนะคะ ตอนนี้หูจะอื้อนะคะกำลังไต่ระดับค่ะ ด้านบนนั้นจะมีเมฆนะคะ น่าจะมีทะเลหมอกนะคะ ถ้าขึ้นไปสูงกว่านั้นน่าจะมีทะเลหมอก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีทะเลหมอกให้ชมหรือเปล่านะคะ จะมีเส้นทางเล็กๆสำหรับผู้ที่ trekking ด้วย motorbike หรือจักรยาน electric นะคะ จะมีโรงนานะคะ ใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ แต่ว่าไม่มีคนอยู่น่าจะเป็นโรงวัวหรือเปล่า นะคะ สวยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะมีความสุข และก็ตื่นเต้นหวาดเสียวไปกับพี่สาวตุ้มด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่พี่สาวตุ้มขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เฉียวไปเฉียวมานะคะ วันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาที่นี่โดยเฉพาะโอ้โหข้างล่างมีน้ำตกนะคะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูน้ำตกนะคะ น้ำตกนะคะ นั่นคือน้ำตกพี่สาวตุ้มไม่สามารถที่จะยื่นออกไปเยอะได้มาก เพราะว่าเดี๋ยวกล้องพี่สาวตุ้มจะไปสัมผัสกับต้นไม้ นะคะ นี่คือน้ำตกนะคะ เป็น น้ำตกจากการละลายของหิมะบนภูเขานะคะ ซึ่งจะมีอ่างเก็บกันน้ำนี้ไว้ให้ผู้ที่เลี้ยงวัว อยู่บนเขานี้นะคะ เพราะว่าที่นี่จะไม่มีน้ำนะคะ
เป็นไงบ้างคะวิว พอได้ไหม สาวตุ้มว่าโอเคนะคะ สำหรับวิว ก็จะประมาณนี้อีกขั้นหนึ่งก็จะเห็นเป็นเมฆหมอกนะคะ น่าจะเป็นหมอกควัน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป อีกชั้นหนึ่งซึ่งจะผ่านตรงนี้นะคะ
มองจากมุมสูงนะคะ ก็จะเห็นลำธารน้ำตกนะคะ ก็จะไหลลงไป รวมกันที่อ่างน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตกอีกระดับหนึ่งนะคะ ตอนนี้พี่สาวตุ้มอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เมตร สูงจากระดับน้ำทะเลนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกจะสัมผัสได้กับ หมอกนะคะ สูงขึ้นมาหน่อยก็จะมีหมอกนะคะ แต่พี่สาวตุ้มนี้ ร้อนค่ะ ถึงสถานีนี้พี่สาวตุ้ม จะต้องอยู่ตรงนี้ที่นี่มีร้านอาหารนะคะ ใครที่อยากดื่มกินหรือว่าหยุดตรงนี้เพื่อที่จะชมบรรยากาศ ก็หยุดได้ ส่วนผู้ที่จะเอาจักรยานมอเตอร์ไบค์ที่เป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ ก็จอดที่สถานีนี้แล้วก็ ถ้าจ่ายตั๋วจ่ายบัตรแล้วก็เอาจักรยานไปต่อได้เลยนะคะ แต่พี่สาวตุ้มจะไป กับกระเช้านี้จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนะคะ เพราะว่าตอนแรกก็กลัวฝนจะตกแล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะ กำลังจะไปสัมผัสกับ ทะเลหมอกนะคะ ด้านบน